อาจารย์นงนุชพรหมลิบุตร ท่านอาจารย์ธีรพงษ์จันย้อย ท่านอาจารย์พราวพิชาคำควร และอาจารย์ธีรวุฒิ วงชมพูนะครับแล้วก็ ผู้ควบคุมการแสดงอีกส่วนหนึ่งโดยอาจารย์เป็นหนึ่งแก้วเพียรนะครับเพียรแก้วนะครับท่านอาจารย์เป็นหนึ่งเพียรแก้วผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านป่าแดงแจ้งกระนวนนะครับที่ท่านรักษาการอยู่ใน ขณะนี้นะครับน้องๆพร้อมหรือยังครับ เพลงพร้อมไหมครับ ถ้าเพลงพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับชุดการแสดงแรกจากโรงเรียนบ้านป่าแดงแจ้งกระนวนครับ
ครับเราสิแชร์ไปเราผมสิแชร์ลงโรงเรียนให้
ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับชุดการแสดงแรกนะครับ เหลืออีกหนึ่งชุดการแสดงครับจากน้องๆโรงเรียนบ้านป่าแดงแจ้งกระนวนนะครับมีชื่อชุดการแสดงว่า หอยใจบั้งไฟแสนครับ